เดี๋ยวแม่ปาจะผูกโบนะคะ เหลือโบนะคะ โบยังไม่ได้ผูก ทำช่อเสร็จแล้ว เห็นไหมอย่าไปทำยาก ทำง่ายๆ สไตล์แม่ปา แม่ปาก็จะเก็บ ให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน
ใส่ใบหิมะนะคะ
แม่ปามาจัด ช่อให้ดูนะคะ วันนี้แม่ปาจัดช่อกุหลาบขาว กระดาษสีขาว ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ เพิ่มความน่ารัก เดี๋ยวแม่ปาจะผูกโบนะคะ เหลือโบนะคะ โบยังไม่ได้ผูก ทำช่อเสร็จแล้ว เห็นไหม กระดาษสีขาว ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ สวยไหมคะ ดอกสีขาว เก็บความเรียบร้อยนะคะ ปิดด้าม ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ กุหลาบขาวกับใบหิมะก็สวยได้ สวัสดีค่ะทุกคน
ใส่ใบหิมะนะคะ
แม่ปามาจัด ช่อให้ดูนะคะ วันนี้แม่ปาจัดช่อกุหลาบขาว ดอกกุหลาบขาวก็ดอกสวยนะคะ นี่คือใบหิมะนะคะ ที่แม่ปาถืออยู่ เก็บความเรียบร้อยนะคะ ปิดด้าม แม่ปาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ เดี๋ยวแม่ปาจะผูกโบนะคะ เหลือโบนะคะ โบยังไม่ได้ผูก ทำช่อเสร็จแล้ว เห็นไหม ตรงไหนยังไม่สวยเราก็จับเข้ามาใส่ เอาใบหิมะ เอามาแต่ง ดอกกุหลาบขาวก็ดอกสวยนะคะ นี่คือใบหิมะนะคะ ที่แม่ปาถืออยู่ อย่าไปทำยาก ทำง่ายๆ สไตล์แม่ปา แม่ปาก็จะเก็บ ให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง แม่ปาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ เสร็จแล้วสวยงาม แม่ปาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ กุหลาบขาวกับใบหิมะก็สวยได้ กระดาษสีขาวนะคะ ห่อด้วยกระดาษสีขาว สวัสดีค่ะทุกคน
ใส่ใบหิมะนะคะ
แม่ปามาจัด ช่อให้ดูนะคะ วันนี้แม่ปาจัดช่อกุหลาบขาว ผูกเข้าไป แม่ปาทำให้ดู โบก็ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์แม่ปานั่นแหละค่ะ ให้สวยงามนะคะ จัดง่ายๆ สไตล์แม่ปานะคะ ก็ใส่ใส่ใส่ไปค่ะ ผูกเข้าไป จัดง่ายๆ สไตล์แม่ปานะคะ ก็ใส่ใส่ใส่ไปค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว ติดสกอตเทปให้แน่นนะคะ กระดาษสีขาว ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ กระดาษสีขาวนะคะ ห่อด้วยกระดาษสีขาว แม่ปลาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ แม่ปลาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ จัดกระดาษให้เรียบร้อย เสร็จแล้วสวยงาม กระดาษสีขาวนะคะ ห่อด้วยกระดาษสีขาว ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ กุหลาบขาวกับใบหิมะก็สวยได้ แม่ปาทำให้ดู โบก็ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์แม่ปานั่นแหละค่ะ เรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะ เรียบร้อยแล้ว สวยงาม ใส่เพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อความอลังการ ดอกกุหลาบขาวก็ดอกสวยนะคะ นี่คือใบหิมะนะคะ ที่แม่ปาถืออยู่ แม่ปาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ กุหลาบขาวกับใบหิมะก็สวยได้ แม่ปลาใส่ใบหิมะเข้าไปนะคะ ใส่ใบหิมะ ใส่เพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อความอลังการ เสร็จแล้ว นี้แม่ปลาก็มาห่อด้วยกระดาษ